วันนี้จะเป็นคำใบ้ระหว่างทางหัวข้อคือ No Mask ครับผม ไร้หน้ากาก <laughs> ใครใส่หน้ากากมาช่องนี้มันเขย่าหมดนะครับ <laughs> เรามาดูกัน มา เรื่องรู้สึกว่าคำใบ้ระหว่างทางไม่ได้ทำมานานเนาะ ใบแรกเราได้เก้าเหรียญเลยครับ โอ้ ไม่เห็นมานานมาก ไม่รู้ว่ากี่เดือนที่สำหรับนี้ใบนี้ไม่เคยขึ้นมาเลย อืม ขึ้นมาใบแรกเลยด้วย ตามมาด้วย The Hierophant และ The Wheel ช่วงนี้ The Wheel ขึ้นมาบ่อยมากเลย แบบ ไม่ว่าจะ แล้วขึ้นมาทุกสำรับเลยด้วยนะ The Wheel เนี่ย อืม แบบ The Emperor The World แปดถ้วย ทำไมกันล่ะ อืม อ่ะ จัดก่อน เปิดพื้นที่ สับอีกหน่อย มาดูกันก่อน ฝั่งนี้ โอ้ ขออภัยมือบัง เก้าเหรียญเปิดมาอย่างดี ตามมาด้วย The Hierophant หมายความว่า พอเรา achieve แล้วเนี่ย achieve มาถึงจุดหนึ่งก็อยู่ในจุดที่ต้องเริ่มบอกเล่าบอกกล่าวกับคนอื่น เริ่มแชร์อะไรบางอย่างกับผู้อื่น ซึ่งแล้วไอ้การที่เราจะต้องนำความ achieve อะไรแบบเนี้ยไปบอกกล่าวไปแชร์ เป็นเราจะเจอในลักษณะของสถานการณ์ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งก็อาจจะถูกอะไรบางอย่างที่เขามี power มากกว่า หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่ power เยอะมากๆเลย แล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้องไปบอกกล่าว แต่ทีนี้เนี่ยปิดลงที่แปดถ้วยคือ และแปดถ้วยเนี้ยตามมาติดกับ Hierophant หมายความว่าพอคุณ success ส่วนตัวแล้วเนี่ย คุณได้เป็นผู้แชร์ผู้ถ่ายทอด เมื่อกลายเป็นผู้แชร์ผู้ถ่ายทอด คุณได้พบกับอะไรบางอย่างที่ ทำให้คุณสามารถวางถ้วยทั้งแปดลงได้ แล้วไปต่อที่ยิ่งใหญ่กว่ามากๆ แล้วสามารถไปต่อจากจุดนี้ คือไม่ติดอยู่ในวงวังวนของความแบบนี้ได้อะ แล้วไปต่อได้ มันหมายถึงอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ใบแรกมาได้ Devil โอ้โห เปิดขึ้นมาตอนจังหวะ แอล อี ดี สีแดงพอดีเลย Synchronicity Queen of Wands สองดาบ <laughs> ไม่เอา ความรู้สึกอะไรบางอย่าง สับดีๆ ช้าๆ ลดความเร็ว อืม King of Cup ตามนั้นเลยครับ อู้ ดูใต้สำรับ จัดติด ตามที่ได้บอกไปสักครู่ เมื่อสักครู่นี้คือ การติดอยู่ในวังวนของฝั่งนี้ คือความสุขที่ได้มาจากการทำอะไรใดๆ วนเวียน วนเวียนไป แล้วด้วยโชคชะตานำพาอะไรบางอย่าง มันกลายเป็นผู้บอกกล่าวกับแก่ผู้อื่น แล้วก็พบกับอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณสามารถปล่อยวางจากเรื่องเล็กๆที่ดูเหมือนเรื่องที่ยิ่งใหญ่พวกนี้เพื่อไปสู่เรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่ามากๆได้ คิงวานคิงครับ จัดติด มีดาบ มีตาชั่งอยู่ในมือ ซึ่งหมายถึงความสมดุล แต่ตาชั่งของ Justice เนี่ยจะขึ้นอยู่กับผู้ถือนะครับ ความสมดุลของผู้ถือ ถ้าผู้ถือมีความเอนเอียง ตาชั่งก็จะได้รับไบแอสตามไปด้วย อย่าลืมนะครับ หัวข้อวันนี้ของผมตั้งแต่ตอนต้นเลยคือ no mask ไร้หน้ากาก ใครสวมหน้ากากมาเขย่าหมด <laughs> อ่า อีกมือหนึ่งเป็นดาบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไอ้ตาชั่งหรือดาบเนี้ย ก็ขึ้นอยู่กับผู้ถือนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวผู้ถือเพียงเท่านั้น ไม่ใช่เห็นใบแบบนี้แล้วไปคิดว่า โอ้ จะมีอะไรนำความ เอ่อ ยุติธรรมมาสู่ฉัน ไม่โลกสวยกันนะครับ บอกเลยไม่ใช่ คือเรามาแยกกันคำว่ายุติ แปลว่าหยุด ธรรมคืออะไร ธรรมคือธรรมชาติ แปลว่าธรรม ธรรมเนี่ยก็คือเรื่องที่มันวนเวียนวนเวียนตามธรรมชาติ มันหยุดลง คุณคิดว่ามันหมายถึงอะไร <laughs> อ่ะ คลิปนี้ค่อนข้างมีความแข็ง มีความดุ อ่า พลังงานใครก็ไม่รู้เข้ามานะ คำไประหว่างทาง ระหว่างทางจริงๆ ดู เดินทาง ใต้แสงจันทร์ ไปวาง แปดถ้วย แล้วเป็นแปดถ้วยที่ตามมากับ โอ้โห The World เก้าเหรียญ Wheel Emperor แล้วไปไหนต่อ ผมสนใจ เอาจริง ถ้าไม่นับเรื่องของฝึก Spiritual แล้วผมก็เป็นคนขี้เผือกพอสมควร มาดูกันดีกว่า ไปไหนเนี่ย แปดถ้วย โอ้โห จะวางไปไหน จะวางไปไหน ไฟครับ ไฟครับ คือภาพที่ Rider Waite เขาจะเป็นโทนเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เดินออกจากถ้วย ห้าถ้วยก็คือถ้วยคว่ำไปสามถ้วย แปลว่าเจอเรื่องอะไรที่แบบทำถ้วยคว่ำไปสามถ้วยอ่ะ ก็เลยแบบไปเลย โอ้ แล้วก็ตามมาด้วยเทนครับ โอ้ ถ้วยย้ำแบบนี้ผมต้องเคารพพลังงาน เปิดต่อไม่ได้ ดูได้แค่นี้ อ่ะ แต่ว่าค้นพบอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ อย่างที่บอกไปในตอนแรกนั่นแหละ จากเก้าเป็นสิบ ถึงแม้อันนี้จะเป็นถ้วยแต่ดูเพราะว่าไอ้ความกลมๆ ความเหลี่ยม จากเหรียญเป็นเพชร เป็นเพชรที่สวยงามมาก แล้วถ้ามองทำตาเบลอๆนิดนึง คุณจะเห็นรูปดาวด้วย เนี่ยมีรูปดาวอยู่ ไม่รู้ว่าท่านผู้ฟังจะเห็นกันไหม หมายความว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมาก ตามมาจากคลิปที่แล้วความนิมิตหมายดี ฮิฮิ ก็สรุปให้เลยว่า ถ้าหากว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย เอ่อ สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดอะ มันนำคุณมาสู่ความว่างเปล่า ความโบ๋ง ความเว้งว้างใดๆ แล้วคุณก็พบว่าคุณจำเป็นจะต้องเดินออกมาจากจุดนั้น คุณจำเป็นจะต้องวางอะไรใดๆลงมากมาย แต่ก็ขอให้รู้ว่าสิ่งที่คุณจะพบจากการปล่อยสิ่งเหล่านั้นไป จะเป็นอะไรก็ตามที่สมบูรณ์กว่ามากๆเลย อย่าลืมที่จะมองโลกในแง่บวกกันให้ได้นะครับ แต่เป็นแง่บวกที่ผ่านสัญชาตญาณมาแล้ว ไม่ใช่โลกสวยปกติ แล้วไปโดนคนอื่นเขา manipulate นะครับ แต่หมายความว่า เรามองออกแล้วว่าคนต่างๆเหล่านั้นเขาเป็นแบบนั้น เราต้อง protect ตัวเองด้วย ไม่เอาตัวเองเข้าไปโดนใครเขาปล่อยพลังลบใส่เรื่อยๆ หรือไม่เอาตัวเองเข้าไปให้เขา manipulate เล่นอีกนะครับ เดินออกมาอย่างที่ไพ่บอก แต่ในขณะที่คุณ process เรื่องของการเดินออกมาหรือการชิปการเลื่อนระดับอะไรก็ตามเนี่ย ในจิตใจส่วนลึกของคุณจะต้องมีความเบิกบานอยู่เสมอครับ นั่นแหละ โอเค <laughs> เท่านี้อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ